สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องนี้ให้ เพราะว่าครูสอบเรียงความไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรียงความจากภาพ แล้วครูก็บอกว่าถ้านักเรียนไม่วางแผนภาพโครงเรื่องก่อน นักเรียนก็จะเขียนเรื่องไม่ได้นะคะ ครูก็เลยเอาแผนภาพโครงเรื่องมาให้นักเรียนรู้จักนะคะความจริงนักเรียนเรียนมาแล้วตั้งแต่ป.4 ด้วยซ้ำนะคะ มาดูว่าแผนภาพโครงเรื่องเขามีไว้ทำไม นะคะเขาบอกว่าแผนภาพโครงเรื่องจะมีไว้เวลานักเรียนเขียนเรื่องที่มันมีตัวละครในเรื่องนะคะ มีฉากในเรื่อง แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้านักเรียนสามารถเขียนโครงเรื่องไว้ก่อนนะคะ นักเรียนก็จะสามารถเขียนเรื่องราวได้ต่อเนื่องกัน ไม่ติดขัดนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะเขียนเรื่อง โดยครูให้ภาพ นะคะ หรือว่าเขียนจากในวรรณคดี นักเรียนเล่าเรื่องในวรรณคดีนักเรียนก็ต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนั้นด้วยนะคะ นักเรียนมาดูเลยนะ แผนภาพโครงเรื่อง นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องดูก่อนว่าเรื่องอะไร นะคะ เราต้องดูก่อนว่าเรื่องอะไร นักเรียนได้ภาพมาเนี่ยก็ดูว่าในภาพนั้นเราจะตั้งชื่อให้เรื่องอะไร หรือนักเรียนจะกำหนดพวกนี้ก่อน แล้วมาตั้งชื่อเรื่องที่หลังก็ได้นะคะ ตัวละครนักเรียนต้องดูว่าในเรื่องนั้นตัวละครมีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะคะ ฉากนะคะ ฉากในเรื่องนั้นมันก็จะมีสถานที่นักเรียนก็ต้องดูในนั้นว่า ในภาพนั้นมันน่าจะเป็นสถานที่ไหนแล้วก็ใส่ไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เขาเล่าเรื่องหรือว่าในภาพนี่ก็ดูว่าเอ๊ะมันมีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์มันมืดมันสว่างยังไงนักเรียนก็สามารถกำหนดเวลาได้นะคะ ส่วนปัญหานักเรียนก็ดูจากเรื่องนักเรียนคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรมันถึงได้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้เหตุการณ์ก็คือการดำเนินเรื่องนะคะ ถ้าเรื่องนั้นมันมีเหตุการณ์เยอะๆเนี่ยก็ใส่ว่าเหตุการณ์ที่1เป็นไงเขียนลงไปก่อนนะคะ เหตุการณ์ที่2มันเป็นยังไงเขียนลงไป เหตุการณ์ที่3เป็นยังไงก็เขียนลงไปนะคะ แล้วก็แนวคิดของเรื่องว่าเรื่องนี้มันจบแบบไหนนะคะ และนี่เขียนสั้นๆแต่เรียนสามารถเอาทั้งหมดนี้มาขยายให้มันยืดยาวได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีแบบนี้ไม่มีโครงเรื่องแบบนี้ นักเรียนมองภาพเนี่ยก็นั่งตาลอยคิดอยู่ว่าจะเขียนยังไงดี นักเรียนก็จะเขียนเรื่องไม่จบนะคะแต่ถ้านักเรียนมีแผนภาพโครงเรื่องก่อนนักเรียนสามารถเขียนได้นะคะและก็เขียนได้จบเรื่องด้วยแล้วก็เหมาะกับภาพที่นักเรียนเห็นนะคะถ้านักเรียนเห็นภาพแล้วนักเรียน ตั้งเหตุการณ์ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับภาพนั้นเลยเรื่องนั้นมันก็จะไม่ถูกกับภาพนะคะ ครูตรวจไปแล้วบางคนใช้ได้นะคะบางคนนักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนเอาอะไรมาก็ไม่รู้ซึ่งในนั้นไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างภาพนะคะ เอานะคะนักเรียน ครูให้นักเรียนดูภาพ นะ นักเรียนดูภาพครูจะให้นักเรียนแต่งเรื่องจากภาพนี้นะคะนักเรียนก็ดูว่าภาพนี้ตัวละครมีอะไรบ้าง นะคะอย่างน้อยๆนักเรียนก็ดูแล้วมีกวางตัวหนึ่งนะ มียีราฟมีวัว อันนี้ก็จะมีแพะ นะ มีกวางได้ตัวละครละใช่ไหมคะมีแพะมียีราฟมีวัวนะคะ นักเรียนดูว่าสถานที่หรือฉากมันน่าจะเป็นอะไร มันน่าจะเป็นอะไรคะมันน่าจะเป็นทุ่งหญ้าดีไหม เป็นทุ่งหญ้าดีไหมนะคะนักเรียนก็ดูว่ามันเหมาะไหมเป็นทุ่งหญ้า มีต้นไม้มีหญ้ามีสีเขียวๆนะคะเราก็ได้แล้วเวลานักเรียนก็ดูสิท้องฟ้าอย่างเงี้ย มันใช่มืดไหมไม่ใช่นะคะมันจะเป็นกลางวันไหมมันก็ยังไม่เชิงนะคะแต่ว่ามันมีท้องฟ้าสีเหลืองๆสีแดงๆแล้วนักเรียนก็อาจคิดว่าบ่ายๆนะคะเวลาบ่ายหรือเวลาเย็นก็ได้นะคะทีนี้มาดูนักเรียนคิดว่าอันเนี้ย เราจะทำยังไงดีแสดงว่ามันต้องมีสัตว์ทั้งหมดมันต้องรู้จักกันแน่ๆเลยนะคะวางโครงเรื่องไว้ก่อนนะวางโครงเรื่องไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างสัตว์พวกนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูว่า เขียนโครงเรื่องเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะมาดูนะ เอานะคะ จากภาพที่ครูนักเรียนดูเมื่อกี้นี้นะคะแล้วเราก็วางโครงเรื่องไว้แล้วนะคะตัวละครนะคะก็จะมีเจ้ากวางน้อยตัวหนึ่งล่ะใช่ไหมคะและก็มีสัตว์อื่นๆที่เป็นเพื่อนของมันใช่ไหมคะ สถานที่เขาบอกว่าทุ่งหญ้ากว้าง ทุ่งหญ้ากว้างนะคะทุ่งหญ้ากว้างแล้วเวลาเราบอกเอาบ่ายๆเราก็บอกให้เป็นบ่ายๆใช่ไหมคะมันเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่เกิดก็คือเพื่อนๆมากินหญ้าหมดเลย นะคะกินหญ้าหมดเลยนะคะ นั่นคือปัญหาทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือ กวางน้อยตัวหนึ่งเนี่ยมันนอนป่วย เหตุการณ์ที่1นะคะมันนอนป่วยเหตุการณ์ที่2ก็คือเพื่อนได้ข่าวแล้วมาเยี่ยม นะคะเพื่อนมาเยี่ยมเหตุการณ์ที่3ก็คือเพื่อนกินหญ้าจนหมดเลย เหตุการณ์ที่4ก็คือ กวางหายป่วยแล้วก็ไม่มีอาหารกินเลยนะคะ นั่นคือเหตุการณ์ที่เราตั้งขึ้นนะทีนี้พอเราเขียนเรื่องนะคะเราก็จะบอกว่าณทุ่งหญ้ากว้าง มีกวางน้อยตัวหนึ่ง นอนป่วยอยู่เพียงลำพังนะคะเห็นรูปมันนอนอยู่ตัวเดียวนะ เมื่อเพื่อนๆได้ยินข่าว จึงพากันมาเยี่ยมเพื่อนรักเห็นไหมคะมีสัตว์อื่นๆมาพอได้ยินข่าวว่ากวางไม่สบายก็มาเยี่ยมเพื่อนรักนะคะ พวกเพื่อนสัตว์ทั้งหลายเดินทางมาถึงที่ที่เจ้ากวางนอนซมอยู่เห็นไหมคะไม่สบายนอนลุกไม่ขึ้นเลยนอนซมนะคะ ซึ่งบริเวณนั้น มีทุ่งหญ้าเขียวขจีหมายความว่าเขียวสดเลยนะคะน่ากินมากนะคะทุ่งหญ้านั้นมีหญ้าเขียวน่ากิน ทำให้บรรดาเพื่อนๆพากันกินหญ้าบริเวณนั้นจนหมดเห็นไหมคะหญ้าน่ากินมากเลยเพื่อนกินหมดเลย นะคะมาเยี่ยมกวางนะแต่มันกินหญ้าหมดเรียบร้อยเลย เมื่อกวางหายจากอาการป่วย นอนมาหลายวันละอาการป่วยก็หายละนะคะก็รู้สึกหิว จึงออกไปหาหญ้ากินมันหิวนอนมาหลายวันนะคะเพื่อนมาเยี่ยมกินหญ้าหมดแล้วก็กลับไปนะคะนี้พอมันหายมันก็รู้สึกว่าหิวเหลือเกิน มันจึงออกไปหาหญ้ากิน แต่ก็พบกับความว่างเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าหญ้าเพื่อนกินหมดแล้วนะคะ กวางมันก็เลยบอกว่าเจ้าพวกเพื่อนๆต้องกินหญ้าไปจนหมดแน่ๆเลยโธ่ไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ย นะคะ จากนิทานอันนี้ที่แต่งมาก็ข้อคิดก็คือ ถ้ามีเพื่อนที่หวังจะเอาแต่ผลประโยชน์ ก็สู้ไม่มีเสียเลยจะดีกว่าเห็นไหมคะเพื่อนมาเยี่ยม แต่หมายความว่ามากินหญ้าของมันแทนที่จะเอาหญ้ามาช่วยให้มันกิน เก็บหญ้ามาให้กวางกินแต่มากินหญ้าทุ่งหญ้าใกล้ๆบริเวณนั้นหมดเลยนะคะนั้นพอกวางหายป่วยมันก็ไม่มีหญ้ากิน มันก็เลยบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาแต่ผลประโยชน์เพราะฉะนั้น อย่ามีซะเลยจะดีกว่านะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จะจบโดยคำพูดของมันเองนักเรียนไม่ต้องเขียนว่าจบแล้วค่ะนะคะอันนี้เป็นแนวทางในการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องมี เล่าเรื่องในวรรณคดีเรื่องหลังๆอีกนะคะนี่ให้เห็นแนวทางก่อนว่าถ้ามันมีรูปภาพมีตัวละครนักเรียนต้องวางโครงเรื่องก่อนนะคะหวังว่านักเรียนคงจะทำได้ถ้าครูสอบเรียงความอีกนะคะคราวที่แล้วบางคนได้คะแนนดีมากเลยบางคนก็ยังดีไม่เท่าที่ควรก็เอาแนวทางนี้ไปปรับการเขียนเรียงความนะคะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ